เรื่องเจ้าของเตียง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับชายคนหนึ่ง ที่ได้รับเข้าการผ่าตัดจึงต้องทำให้นอนโรงพยาบาล ซึ่งเขาก็ได้ขอนอนที่ตึกใหม่ เพราะตึกเก่านั้นมีเรื่องเล่าเยอะมาก พอได้นอนที่ตึกใหม่ วันแรกก็ยังไม่เจออะไร แต่คืนที่สอง ขณะที่กำลังจะเคลิ้มหลับ แต่ก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเข้ามาหา ทั้งๆที่ยังไม่ได้เปิดประตูห้อง และพอลืมตาขึ้นก็สบสายตากับเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ที่ตัวซีดเผือกใส่ชุดโรงพยาบาล พร้อมกับมองที่เขา และพูดว่าออกไปนะ นี่เป็นเตียงของหนู พร้อมกับปีนขึ้นเตียงมาจะนอนด้วย ตอนนั้นสติก็ไม่ค่อยมี เลยได้บอกแค่ว่าขอนอนคืนหนึ่งและจะไป พอพูดจบร่างของเด็กคนนั้นก็จางหายไป คืนเดียวกันนั้นทั้งๆที่หลับไป แล้วกลับได้ยินเสียงเด็กผู้ชายดังขึ้น ซื้อพวงมาลัยไหมครับลุง ตอนนั้นคิดว่าตัวเองฝันอยู่ เพราะโรงพยาบาลห้ามให้คนขึ้นมาขายของอยู่แล้ว แต่พอลืมตาขึ้นกลับเห็นเด็กชายคนหนึ่ง ยืนถือพวงมาลัยอยู่ ตัวเต็มไปด้วยเลือด และที่สำคัญขาทั้งสองข้างหายไป ถ้าเป็นคุณล่ะ คุณจะกล้ามานอนเตียงที่มีเจ้าของหรือไม่